ปู่ไปจุดธูปเอาติค่ะ
จุดธูปว่าเงินหายเลยจุดธูปบอกไอ้เจ้าที่เพิ่น
ค่ะ
มันก็ที่เว้าสู่ฟังอยู่นั่นเด้
ค่ะ
เด้สู่ฟัง
จ้ะ
เลยมันออกมาเก้าแปดศูนย์
อืม อืม
เก้าแปดศูนย์ก็มาฝันนะฝัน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 ว่าเจ้าของกับโยมอีกสองคนเนาะ
ค่ะ
อืม
โยมอีกสองคนบัดตีกันตีกันตกข้างตกข้างทางว่าซั่นดอก
ค่ะ
เลยบอกโอ้ยหมู่เจ้าจะไปเฮ็ดกันเด้อว่าซั่นได้ยืนได้ยืนเบิ่งยืนอยู่เทิงๆคนก็มีสามคนนี่ล่ะเนาะ
อืม
ทั้งพระทั้งโยมนั่นล่ะ
ค่ะ
จังสติแหน่จังสติแหน่พอดีเงือกขาดขึ้นเนาะสิตีสิทุบกันเจ้าของก็ตกใจเนาะว่าแม่นเจ้าฆ่ากันนี่ต้องมีสติเด้อถ้าแม่นเจ้าฆ่ากันนี่มันตายไปนี่เจ้าก็ติดคุกผู้หนึ่งก็ตายผู้หนึ่งติดคุกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไปเฮ็ดเถาะว่า
อ๋อฝันว่าโยมตีกัน
ตีกัน
ผู้ชายบ่ค่ะ
ชายสองคนแล้วพระอีกผู้หนึ่งน่ะเจ้าของอยู่นั่นไปยืนเบิ่งเพิ่นไปบอกเพิ่น
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วได้แปดเก้าศูนย์มาจ้ะปู่
ก็ไปจุดธูปเด้จุดธูปก่อนจุดธูปก่อนอืมจุดธูปก่อนว่าเก้าแปดศูนย์
จุดธูปเสี่ยงทายแม่นบ่ อืม เก้าแปดศูนย์
ค่ะ
เออ
วันนี้ฟันฟันอีกบ่ค่ะ
บ่ฝันนะ
เขาก็มันเลขคำนวณปู่ให้บ่เข้านะว่าหัวบ่หันแม่นบ่
เออ
แม่น
เลขสูตรปู่นะ
มันมันได้เต็มตัว
แล้วตัดออกเด้
ตัดออกได้มันมันมาแต่ตัวว่าวิ่งนะ
อืม ตัดออก ตัด ตัดคู่ที่ถูกออกเด้
อืมมันนี่ล่ะหนูความมักมักกันว่าคือคือบ่เคยบอกไอ้เพชรพารวยอยู่ว่าที่ข้อยจะออกข้อยตัดออกมันออกดีดีเด้อ
แม่นค่ะ
เออ
พ่อเพชรเพิ่นมาไปค่ะ
บ่
เอาพ่อเพชรยังบ่มา
ถ้าถ้าตัดออกมันออกมันออกดีดีข้อยตัวข้อยข้อยสั่งนะว่า
แม่นค่ะ
ข้อยสั่งมันออกดีดีเด้แต่ว่าข้อยซื้อแต่วนวิดวนวิดงวดนี้ก็คิดว่ามันสิอันนี้เด้
อืม
เจ้าของทิ้งสูตรไปซื้อดอก
ค่ะ
มันทิ้งสูตรเห็นบ่อืมก็บอกเอฟใบพัง
ปู่เจ้าค่ะ
ฮะเอออนุโมทนาสาธุเด้อดีมีความสุขทุกคน
สาธุค่ะ จังว่าพากันอันโอ้ปู่สิได้แล้วล่ะป่านนี้ว่าซั่นอันปู่ว่าปู่บอกเข้ามาตะเว้นอยู่ซั่นพากันว่าก็เลยพากันมาเลย
อย่าให้เบิ่งมันมาตลอดเจ้าของชนะใจดึงดึงหนีซื่อเด้
ค่ะ ปู่บ่ต้องถอดบัดน่ะใส่เข้าไปเลย
นี่เด้ถอดย้อนจนมาคู่นี่
ค่ะ
มาคู่อยู่นี่เนาะ
อืม
มาคู่ศูนย์ศูนย์
มาคู่ศูนย์ศูนย์ปู่เลยถอดเลย
เออ อันนี้มันเก่าตัวศูนย์ศูนย์ถอดไปดี
อืม อืม
เออมันมาศูนย์ศูนย์อันนี้มันเก่าหาเห็นบ่นี่นี่เก่าหาแล้วแล้วมันดึงแยกออกไป
ค่ะ ดึงแยกออกติค่ะ
ดึงแยกออก เก้าหาเป็นหยัง เดี๋ยวๆครับ ตัวนี้สูตรล่างนี่สูตรบนเนี่ยเนาะว่า
โอ้มันเป็นสูตรไผสูตรมัน
เออสูตรล่างสูตรบน มันออกเจ็ดเก้าบ่ออกเจ็ดเก้ากับมันออกเจ็ดเก้ามันตั้ง มันได้ห้าสี่ห้าศูนย์บวกแล้วมันก็เป็นศูนย์ศูนย์บอกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
และ
โครงสร้าง
สร้างมัน มันมาออกเก้าศูนย์มันอยู่นี่เอาตัวนี้ไปใส่บ่มันอยู่นี่มันบ่ล่ะ มันบัดบัดมันตัวนี้มันบ่มาตรงเนาะ ตัวนี้มันบ่มาตรง
ค่ะ
คือเทือนมาตรงประเด็นบ่
ค่ะ อืม
อืม
นี่แหละมันบ่ถูกกันย้อนมันมันเฉียดมาตลอดนะแต่ว่าถ้าบ่บ่ถูกคืออย่างเจ้าของที่มันบ่ถูกญ้อนเจ้าของ
สูตร
ของไปมักตัวอื่นแล้วมาใส่ตัวนี้หาเป็นหลัก
ค่ะ สูตรเขาอยู่แต่เห็นไปดึงออก
อืม
ค่ะ
มาที่นี่มาที่นี่
บัดนี่เด้งวดงวดนี้
ค่ะ
มาที่นี่งวดนี้
ได้หกหนึ่งบ่
งวดนี้เออ
หกหนึ่งกับเก้าหก
เออสูตรบนตัวนี้มาอาจสิมามา มาคือกันเดะนี่ สูตรบนส่วนมากมันสิมา
อืม
ค่ะ
สูตรบนมันเข้าบนล่างนะ
ค่ะ
เข้าบนล่างบางทีก็
อืม
ห่าเทื่อก็มา
อืม
มามาตัวหนึ่งเดะ
ล่างไปบนได้บ่ปู่
ไป
หกหนึ่งนี่
บ่ล่างล่างไปไปล่าง
บ่
ส่วนมากล่างไปล่างเลย
บ่ขึ้นบนเลยแม่นบ่ปู่
ส่วนมากมันสิเข้าล่างล่างตลอดเดะอืม
นี่
อืม
นี่สิเขาล่างตลอด
อืม
หกหนึ่งกับเก้าหก
อืมอันนี้อันนี้ล่างอันนี้อันนี้เป็นบนล่างได้
อันนี้เป็นบนล่างแต่ว่ามันบ่มาคู่ดอกเพิ่นเพิ่นมาตัวเดียว
อืม
ก็เลยคิดว่าเนี่ยว่า
อืม
เก้า งวดนี้นะอาเก้าอาจจะขึ้นบนแต่หกหกมันสิมาเข้ากับตัวนี้กับตัวนี้แล้ว
หกสีลงล่างติ
อ้าว ของปู่นี่ ล่างก็แค่ตัวเดียววะปู่ บนก็ตัวเดียววะ มีแค่นี้หกหนึ่งกับเก้าหกเก้าหก
แค่นี้ล่ะนี่ล่ะนั่นน่ะแต่ว่า
เอาเอาเน้นเน้นเลยตั่วซั้นหนิ
แต่ว่าบ่ทันจับคู่อันนี้เพียงแต่สูตรมันซื่อ
สูตรมันสิมาปูว่าน่ะนะ
อ๋อ
ที่มา
อันที่บ้านสิมาหกกับหนึ่งอันนี้หกกับเก้าเป็นเลขเด่นจังซี่นะ
โอ้เลขเด่นเลขเด่น นึกว่าปู่จับคู่ให้แล้ว
แม่นบ่ทันจับบ่ทันจับ
เออ บัดนี้
แต่นี่แต่ตัวนี้มันสิส่วนมากมันสิมาตัวเดียวแม่นบ่ล่ะมาตัว
อืม
จ้า
จ้ะ
เดียว ก็เลยว่าก็เลยว่าเออหกมันมาแต่ว่าตัวนี้ก็มีหก
ค่ะ
หกแล้วตัวนี้ก็คือมันตรงมานำกัน มันตรงเป็นไอ้เข้ากับตัวนี้มันมันเป็นตัวของมันแล้วแล้วตัวนี้เรามาเข้ามาหา
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้มันมันมันมีตัวเดียวมันสิขึ้นมามันสิขึ้นมาอาจสิมาบน
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดนั่นล่ะ
อืม
ออกมา เพราะว่า เฮ็ดตัวนี้มันออกมาเฮ็ดแยกมาได้ห้าตัวเดะ
ค่ะ
นี่นี่เด้ออกมาได้ห้าตัวเด้แบ่งออก เก้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งหกนี่เนาะ
ค่ะ
เก้าห้าศูนย์หนึ่งหกจังซี้เนาะแม่น
นี่กันออกมาแล้วแม่นบ่คะเนี่ย
แม่นเป็นเลขที่
โอ้
แค่ได้ส่ำนั้นล่ะ
นี่คือปูกันออกมาแล้วเนาะสวยสวยงามเลยงวดนี่ นี่ค่ะ เพิ่นให้เด่น หนึ่งหกเก้าห้าเนาะค่ะเนาะสูตรของเพิ่นเนาะ
แม่น
วิ่งหกล่าง หกหนึ่งเล่นเน้นล่างเนาะปูเนาะ
อืม
บนล่างได้บอกค่ะปู
เน้นล่างบนล่างว่าแต่มันเน้นล่าง
อืม เน้นล่างแต่ บนล่างแต่ว่าเน้นล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
อืม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะปูเนาะ
อืม
อันใดค่ะ
หกหนึ่งตัวเดียวเน้นล่าง
หกหนึ่งนี่บ่ค่ะเน้นล่างบ่ค่ะ
หกหนึ่งเน้นล่าง
นอกนอกจากนี้คือว่าเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
เป็นเบิดเออเป็นเบิด
อ๋อค่ะ
อืมเป็นไปเบิด
อืม บ่ขึ้นเลย
ห่วย บ่น่าเป็นเป็นไปบ่ได้
บ่คือว่าหกหนึ่ง คือว่าเน้นล่างเลย
คือเป็นไปบ่ได้นะ
อืม แต่ว่าหนึ่ง สิบหกแล้วก็สิบห้า ห้าเก้า หนึ่งเก้านี่ขึ้นบนได้อยู่แม่นบ่ปู่
แม่น
อืม แต่ว่าหกหนึ่งนี่ล่างเลย
มีสิบ มีสิบห้าห้าเก้าเก้าหนึ่งเก้านั่นล่ะ
กลับเองนะ
มีโอกาสขึ้นบนนะ
โชคดีจ้า ว่าซั้นเดะปู่ก็ว่า
<laughs>
อืม เลข เลขสี่คู่ เลขสี่คู่
แค่นี้ล่ะเนาะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่ก็ได้งวดต่องวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราเพิ่งมาเอา พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า นะคะ
ผู้ใดล่ะปู่
แล้วก็วิ่งหก
หลานกับลูก
เน้นหกหนึ่ง
โอ้หลานกับลูกอ้าวลูกปู่บ่ค่ะ
อืมกับลูกไผ่นะ
โอ้ค่ะ
มีลูกสาวลูกไผ่นะ
ค่ะ
อืม มาหาปู่บ่
อืม เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
อยู่บ้านท่าส่วง
อยู่บ้านท่าซวงโอ้
ทางใด ฮอดนี่บ่
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าหมดศูนย์หกหนึ่งเก้าห้า
สรุปเนาะค่ะเนาะ สรุปปู่ให้มาหนึ่ง
ก็ตัดออก
ตัดออก
ตัด
นี่แหล้วเนาะค่ะ สรุปเนาะค่ะ เลขปู่เพิ่นก็ให้มา มีเด่นหกหนึ่งแล้วก็เก้าหาเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะ วิ่งหกเน้นล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาหกหนึ่งหนึ่งห้าห้าเก้า หนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทาง แต่ว่าปู่ให้เน้นหกหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ หกหนึ่งล่างมาแน่นอนเนาะค่ะ ฝากท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องแม่หมูก็ได้ นำตัวเลขนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ รับชมคลิปแม่หมูแม่หมูก็ ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปน้ำกันเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะค่ะ โชคดีรวยๆเฮงๆกันทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะ ท่านผู้ชม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะปราศจากโรคภัยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ได้ตัวเลขนี่มานำเสนอให้พี่น้อง พี่เพื่อนผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอสวัสดีค่ะ